วงการช่างสร้างบ้านสั่นสะเทือนแน่นอน เมื่อบ้านทรงปั้นหยา Contemporary ด้านหลัง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตร ในงบ 1,550,000 บาท รวมเข็มสร้างที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์สวัสดีจ้ะพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อนัทครับช่างนัทครับ
ช่างนัดถ้าคนสนใจอยากจะสร้างบ้านรับสร้างที่ไหนบ้างครับช่าง
รับสร้างที่ภาคกลางโซนภาคกลางทั้งหมดเลยครับ
ภาคกลางทั้งหมดเลย
และภาคตะวันออกและภาคอีสานก็รับครับ
ขอเบอร์หน่อยครับช่างนัด
0863999941 ครับ
มาฮะคุณผู้ชมเริ่มต้นที่หลังคาก่อนครับตัวบ้านมีขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่ครับช่างนัด
ตัวบ้านหน้ากว้าง10 เมตรครับลึก 10 เมตร50ครับ
แล้วฟุตบาทรอบบ้านให้ไหมฮะ
ส่วนรอบบ้านให้รอบบ้าน1 เมตรครับรอบบ้านเลย
หลังคาด้านบนให้เป็นอะไรครับช่างนัด
หลังคาตัวบนหลังคาหลักเป็นกระเบื้องซีแพคโมเนียครับ
ราคานี้อิฐให้เป็นอิฐอะไรครับช่างนัด
เป็นอิฐแดงครับผม
อย่างหน้าต่างล่ะฮะช่าง
เป็นอลูมิเนียมครับสีดำ
โอ้ ก็คือเป็นแบบสั่งตัดขึ้นมาทางด้านบนนะครับด้านหน้าจะเป็นระเบียงใช่ไหมครับช่างนัด
ใช่ครับ
แล้วตัวบ้านเนี่ยยกพื้นประมาณกี่เซนครับช่าง
ตัวบ้านหลักเนี่ยยกพื้น70 เซนครับระเบียง60 เซนครับ
โอ้โหแล้วฝ้าด้านบนให้เป็นฝ้าอะไรครับช่างนัด
ตัวนี้เป็นฝ้าระแนงไม้คอนวูดครับ
นี่คุณผู้ชมพอมาถึงด้านนี้นะสวยมากฮะนี่ คือเสาตัวนี้ช่างนัดเสาตัวนี้เราดีไซน์เป็นยังไงให้กับลูกค้าครับช่าง
จริงๆตัวนี้ลูกค้าชอบหินกาบมากครับเราก็เลยดีไซน์เอาหินกาบมาใส่ที่เสาก็เลยจัดให้เขา3ต้นเลยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมสวยมากนะฮะหลังจากนั้นนี่งาน interior ตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับช่างนัด
ตัวนี้เป็นตกแต่งด้วยระแนงครับก็เป็นตัวไม้คอนวูดเหมือนกันนะฮะเอามาแต่งให้เป็นร่องระแนงแล้วก็ทาสีน้ำตาล
คุณผู้ชมสวยมากนะทางด้านหน้าบ้านนะครับเป็นประมาณแบบนี้เลยพอมาถึง
ครับ
นะครับเราจะเข้าไปในด้านข้างตัวนี้ตกแต่งด้วยอะไรครับช่างนัดฮะ
ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องครับจริงๆ จะใช้เป็นระแนงไม้ก็ได้แต่ด้วยความที่ว่ามันมีความสูงนะฮะเราเป็นห่วงเรื่องความแข็งแรงเราก็เลยใส่เหล็กกล่องให้แทนพวกระแนงคอนวูดเพราะว่าตัวระแนงคอนวูดเนี่ยโอกาสที่จะหักมีสูงใส่เป็นเหล็กกล่องแข็งแรงกว่า
โอ้โหคุณผู้ชมนี่นะเป็นเหล็กกล่องนะพื้นกระเบื้องเป็นไซส์อะไรครับ
เป็นไซส์60 เซนครับ60 เซน
ราคานี้คืองานบงงานบัวคือได้หมดเลย
ทุกอย่างครับครบเลย
ทุกอย่างตามที่เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นช่างนัดประตูให้เป็นแบบไหนครับช่าง
ประตูอันนี้เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับบานสไลด์ฮะ
นี่ฮะช่างนัดไปฮะพาผมชมภายในหน่อยเข้ามาปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชมราคานี้ถามนิดนึงฮะคือรวมแอร์รวมผ้าม่านรวมอะไรยังครับช่างนัด
ครับ ตัวนี้ไม่รวมครับตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเองฮะ
ก็คือ เป็นตัวบ้าน
ใช่
นะครับแล้วก็ทุกอย่างภายในยกเว้นงานเฟอร์นิเจอร์นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ทางด้านนู้นมีหน้าต่างให้1บาน
ใช่
เข้ามาทางด้านนี้ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น
ใช่ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูพี่เจ้าของบ้านตกแต่งบิ้วไว้วางทีวีไว้โซฟาไว้ area จะเป็นประมาณแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
งานกระเบื้องเป็นไซส์อะไรครับ
กระเบื้องในบ้านก็เป็นไซส์60 คูณ 60เหมือนข้างนอกเลยครับ
นี่ฮะอิฐก็คือเป็นอิฐแดง
อิฐแดงทั้งหลังครับ
เสานี่คือเป็นเสาอะไรครับช่าง
เป็นเสาคอนกรีตหล่อในที่คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับหล่อในที่
โอ้โห ห้องด้านหลังเป็นห้องอะไรครับช่างนัทฮะ
ตัวนี้เป็นห้องนอนครับ
เดี๋ยวช่างนัทพาผมชมภายในหน่อยฮะ
โอเคเข้าไปดูเนาะ อันนี้เป็นตัวห้องนอนเป็นตัวห้องนอนที่ไม่ใช่ห้องนอนหลักนะฮะ
ครับ นี่คุณผู้ชมก็ห้องนอนแรกก็คือหน้าต่างมีให้กี่บานครับช่าง
ตัวนี้หน้าต่างมี2ชุดครับ2บาน
แล้วปลั๊กไฟให้กี่จุดครับ
โอ้จริงๆอะปลั๊กไฟตามใจลูกค้าเลยครับแต่ห้องนี้มีรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดอยู่ 4-5 จุดเลยเดี๋ยว4 จุดครับ
4-5 จุด ไฟด้านบนเป็นไฟดาวไลท์4ดวง
ครับ
ราคานี้ได้ไฟ chandelier สวยๆแบบนี้เลยเหรอฮะช่างนัท
ได้เลยครับครับ
นี่คุณผู้ชมนะได้ไฟ chandelier นะครับเป็นไฟโคมสวยๆเลยหลังจากนั้นนะครับห้องแรกจบไปแล้วนะคุณผู้ชมช่างนัทครับทางด้านนี้เป็นห้องอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นห้องนอนหลักครับของเจ้าของบ้านเลยครับเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ
ครับ เปิดเข้ามาครับคุณผู้ชมโอ้โหห้องนอนนี้
อ่า อันนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ
โอ้เป็นห้อง master bedroom หน้าต่างมีให้กี่บานครับช่างนัท
ใช่ครับ ตัวนี้หน้าต่าง ห้องนี้ มีให้1ชุดครับ1บานนะ
ครับแล้วปลั๊กไฟให้กี่จุดครับ
ครับ ก็เหมือนกันครับโดยเฉลี่ยห้องนอนหนึ่งก็จะอยู่ อย่างน้อยเนี่ย3จุดแต่อย่างห้องนี้มีอยู่4จุด5จุดเลยครับเนาะ
นี่คุณผู้ชมมีบัวล่างให้ด้วยช่างนัทพาผมชมภายในห้องน้ำหน่อยฮะ
ครับ
คุณผู้ชมครับภายในห้องน้ำเปิดเข้าไปจะเห็นกระจกเลยแล้วก็อ่างนะครับช่างนัทฮะรีวิวทางโซนเปียกให้หน่อยฮะช่างนัท
โซนนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าโซน shower นะฮะตัวนี้ก็จะได้ตัวฝักบัวที่เป็น drain มีทั้งที่เป็นฝักบัวแล้วก็เป็น drain น้ำลงมาข้างบนนะฮะ
ครับได้ rain shower ชักโครก
ใช่
one piece
ครับ
อ่างปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้าเลย
ใช่แล้วครับ
งานกระเบื้องคือเจ้าของบ้านเลือกได้หมดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
หลังจากนั้นครับช่างนัทมีห้องอะไรต่อฮะ
โอเค
นะครับนี่ฮะ
อันนี้เราชมห้องนอนไป2ห้องแล้วนะครับเดี๋ยวมีอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้องนอน
ใช่ครับ ก็คือหลังนี้จะมี3ห้องนอน2 ห้องน้ำ
3ห้องนอนใช่ครับ
นี่ครับมาครับคุณผู้ชมเราเดินกันดู ตามมาเลยนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสุดท้ายนะครับ
ห้องนอนที่ 3คือพี่เจ้าของบ้านเอาเฟอร์นิเจอร์เอาทีวีอะไรลงแล้ว
มีหน้าต่างให้1บาน เข้าอยู่แล้วครับใช่
นี่คุณผู้ชมดูดิครับไฟให้5ดวงเหมือนเดิมปลั๊กไฟก็ให้
ใช่
4-5 จุดคือลูกค้าเลือกได้
ใช่ครับ
คุ้มค่าไหมคุณผู้ชม 1,550,000 บาทรวมเข็มหลังนี้ต่อไปกี่เมตรนะครับช่างนัท
หลังนี้ตกไป3เมตรครับ
3 เมตรนะคุณผู้ชมที่จังหวัดนะครับนครสวรรค์หลังจากนั้นประตูนี้เป็นประตูอะไรครับช่าง
เป็นประตู UPVC ครับ
ปลั๊กไฟให้เป็นของอะไรครับช่าง
ตัวนี้เป็นของฟิลิปครับ
แล้วสายไฟอะครับช่าง
สายไฟ จริงๆแล้วเราใช้รุ่นที่เราได้มอกครับได้หมดทุกรุ่นเลยนะที่ขอให้เป็นมอกแค่นั้น
นี่ คุณผู้ชม
รับประกัน
แล้วห้องน้ำนี้ก็คือมี rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นที่วางของนะครับราวแขวนผ้าอ่างกระจกทุกอย่างครบนะครับพอต่อมาครับคุณผู้ชมโซนนี้ก็คือโจทย์ของพี่เจ้าของบ้านคือเขาไม่เอาประตูห้องครัวครับช่าง
ใช่ ตามแบบเนี่ยเราใส่เป็นประตูสไลด์นะฮะเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมสไลด์แต่ว่าพอทำจริงปุ๊บอาจจะเป็นเพราะว่าเขาติดแอร์ที่ห้องโถงแล้วอยากให้ห้องมันเย็นไปหมดนะเขาก็เลยเปิดเขาก็เลยไม่อยากติดประตูตรงนี้ให้มันดูแบบมีเกะกะมีอะไรอย่างเงี้ยครับให้เป็นห้องโล่งไปอย่างเงี้ย
ครับ คุณผู้ชม นี่อันนี้ก็คือเป็นมีเคาน์เตอร์ครัว มีบานซิงค์ให้แบบนี้เลยมีอ่าง
ใช่ครับ
หน้าต่าง1บานพร้อมกับปูกระเบื้องสูงประมาณขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
ที่ผนัง ตัวนี้จะอยู่90 เซนนะฮะถ้าว่ากระเบื้องเป็นไซส์30 3แผ่นก็เป็น90 เซน
นี่ครับทางด้านหลังเปิดประตูออกไปคุณผู้ชมตรงนี้มีบันได3ขั้นระบบสุขาภิบาลช่างนัทถามนิดนึงฮะ
ใช่ครับ ครับ
ระบบสุขาภิบาลให้เป็นยังไงบ้างครับช่าง
ตัวระบบสุขาภิบาลหลังนี้นะครับ
ช่างนำมาทางด้านนี้นะฮะ
ตัวระบบสุขาภิบาลหลังนี้ก็จะเป็นถังเขาเรียกถังแซดนะฮะ
ครับ ครับผม
เนาะแล้วก็ตัวน้ำดีเนี่ยเราก็เดินให้ตามมาตรฐานปกติทั่วไปเลย
ครับ
นะ
ก็คือพวกถังดอสพวกอะไรพวกนี้ฮะเจ้าของบ้านเขาซื้อมาเอง
เจ้าของบ้านซื้อมาเองแต่ว่าเราติดตั้งให้
ถังกับปั๊มก็คืออ๋อถ้าซื้อมาเราติดตั้งให้ปลั๊กไฟก็เดินไว้ให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยช่างนัดผมเห็นมีการเดินท่อน้ำทิ้งไว้ให้อะฮะ
ใช่ครับอันนี้จะเดินท่อน้ำตัวท่อเขาเรียกว่าท่อระบายน้ำนะครับตัวเมนโฮนะฮะฝังเป็นท่อใยหินนะ
ครับ
เพื่อระบายน้ำรอบบ้านนะครับ
นี่คุณผู้ชมนะครับก็คือตัวนี้ก็คือมีการเดินท่อเดินรางน้ำฝนให้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับด้านบนคือแบบเป็นซ่อนใช่ไหมฮะช่างนัด
รางน้ำเป็นแบบซ่อนครับ
แบบซ่อนสวยๆแบบนี้มีการรับประกันไหมครับช่าง
เรารับประกันงานสถาปัตย์เนี่ย6 เดือนแต่ว่ารับประกันโครงสร้าง1 ปี
รับประกันโครงสร้าง1ปีงานสถาปัตย์6เดือน
ครับ ใช่ครับ
นะครับขอสรุปหน่อยฮะหลังนี้พื้นที่ใช้สอยแล้วก็รับสร้างที่ไหนบ้างครับช่าง
พื้นที่ใช้สอยหลังนี้อยู่ที่100 ตารางเมตรนะครับส่วนพื้นที่ที่เรารับสร้างเนี่ยก็จะอยู่โซนภาคกลางทั้งหมดภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานนะครับที่เราไป